สีผึ้งมหาเสน่ห์ หลวงพ่อฉาบวัดศรีสาคร อันนี้มาได้มาเป็นตลับเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูเนื้อในครับ เนื้อในนี่ครับปึ๊บ นี่ นี่ครับ สีผึ้งมหาเสน่ห์ หลวงพ่อพระครูมงคลนวการฉาบวัดศรีสาครครับ นี่ครับ ได้มาอย่างเก่ากึกเลยนะครับ นี่จะให้ดูครับนี่นี่นี่องค์นี้ครับนี่นี่นี่ นี่องค์นี้ที่ทำสีผึ้งครับนี่ พระครูมงคลนวการฉาบวัดศรีสาครครับ ท่านเก่งเรื่อง สีผึ้งครับอันนี้หุงเองนะครับ หุงปลุกเสกเอง นี่ครับมาพร้อม ตลับเดิมๆจากวัดเลยนะครับเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี่ครับ